สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Innova Crysta กัน อันนี้ก็เป็นชุดหุ้มเบาะแบบโซฟานะครับ เสริมใยสังเคราะห์นั่งแล้วนุ่มขึ้น อันนี้จะเป็นตัวรุ่น V นะครับ เป็นตัวท็อปเบาะไฟฟ้า ติดตั้งแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ ปรับได้ทุกจุดนะครับ อ่า ปรับไฟฟ้าเลื่อน โอเค อันนี้ลูกค้าก็สั่งตัวหมอนรองคอเพิ่มนะ จริงๆไม่มีในชุดนะครับ อันนี้เราจำหน่ายเหมือนกันเป็นราคาพิเศษนะครับ เข้าชุด โอเค ข้างหลังนะครับ อ่ะ เราดูตัวนี้กันดีกว่า รุ่น V นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ใช้งานเลื่อนได้ตามปกติเหมือนกัน งานเข้ารูปสวยงามแบบนี้เลย อ่า ข้างหลังมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ รุ่น V แถวกลาง อ่า ก็จะมีเป็นเบาะที่นั่งแยกซ้ายขวาแบบ วี ไอ พี นะครับ กัปตันซีท อ่า มีเท้าแขนนะ อันนี้ก็หุ้มให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ อ่า ใช้สำหรับวางแก้ว เว้นสวยงามแบบนี้นะครับ ข้างหลังนั่งนุ่มสบายกว่าเดิมนะ อ่า ลดแรงสะเทือนได้ ท่านใดที่ผู้ใหญ่นั่งเนาะ อยากจะ เอ่อ นั่งแล้วสบายขึ้น เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ช่วงล่างก็ยังเป็นของ Fortuner เนาะ เหมือนรถกระบะ ก็ช่วยได้นะครับ ทำให้นั่งแล้วนุ่มขึ้น อันนี้สั่งเป็นหนังดำด้ายแดงสวยเลยนะครับ เพราะลูกค้าใช้พรมดำด้ายแดงอยู่แล้ว เข้ารูปสวยงาม สีหนังเลือกได้สีได้เลือกได้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ อ่า สวยๆแบบนี้เลย หรืออยากมาลองนั่งมาที่หน้าร้านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ